สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับอ่ะ ก่อนเข้าเรื่องนะฮะ เอ๊ะไม่ดิ พูดผิด พูดใหม่ <laughs> ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของ พระเครื่องนะของสะสมอีกแล้วนะครับ ขอหน่อยเพราะว่าหายไปนานนะฮะแนวนี้ก็กลับมานะครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน eBay ผ่าน Amazon นะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย แล้วก็ถ้าเริ่มต้นนะฮะ ใครที่แบบกำลังสนใจผมแนะนำเริ่มทำ eBay นะครับ เพราะว่าคุณสามารถหาของ Shopee เซเว่น มาขายก่อนได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปเราทำนะ แต่คลิปนี้เอาของสะสมก่อนนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าชิ้นแรกนะครับ ขายได้ที่ สี่สิบ เหรียญใช่ไหม นี่เป็นลูกค้างเก่านะ ขอปิดก่อนนะครับ อ่ะ ชิ้นแรกนะครับ สี่สิบ ค่าส่ง สาม เหรียญนะครับ เป็นแนวประมาณนี้ อ่า เป็นของเก่าของสะสมนะครับ เผื่อใครเจอแนวนี้ได้นะฮะ ก็ขายได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ค่าส่งอีกร้อยหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ดูแนวไว้นะครับ อ่ะ ชิ้นแรกนะฮะ ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ขออวดหน่อยครับ อ้าว ทำไมโอ๊ตออนไลน์มันหลุดล่ะ ลายหลุด อ่ะ สดๆจริงๆนะฮะ ไม่รู้ว่าหลุดได้ยังไงนะครับ อ่ะ นะครับ ก็เรามีกลุ่มนะครับผม กลุ่มของโอ๊ตออนไลน์นะฮะ ตอนนี้นะฮะ เริ่มเห็นผลคืออะไร ตอนแรกเพื่อนๆคนใหม่ๆก็จะบอกลงหนึ่ง ลงหนึ่ง ลงหนึ่งนะครับ หลังๆนี้เริ่มแล้วฮะ เพื่อน อันนี้ อันนี้คนเก่านะ คนเก่าที่แบบทำ ไอ ดี สองนะครับ จริงๆก็ใหม่แหละนะ นะครับ ก็จะเริ่มมีแบบลงหนึ่งแล้วก็ขายได้ด้วยนะครับ อ่า นะ นี่คุณแคทนะฮะ ลงหนึ่งออกหนึ่ง แรกๆจะมีแต่ลงหนึ่ง ลงหนึ่ง ลงหนึ่งนะครับ เริ่มเห็นผลแล้วนะฮะ เริ่มผลิดอกผลรออีกสัก สี่ห้า เดือนคุณคอยดู จะมีลงหนึ่งขายออกสอง ลงสองขายออกสาม ลงสามขายออกสองเลยนะฮะ คอยดู อ่ะ ก็ขอเชิญชวนนะฮะ เพื่อนๆนะ สมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ คนที่เรียนไปแต่ไหนแต่ไรก็แล้วแต่ แต่มีหลักฐานว่าเคยเรียนนะฮะ เข้ากลุ่มไม่คิดเงินใดๆเพิ่มทั้งสิ้น นะฮะ ส่วนคนใหม่อย่าลืมขอเข้าด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณทำ eBay คนเดียวเนี่ย มันไม่มีแรงบันดาลใจ มันไม่มีกำลังใจ มันไม่มีกลุ่มเพื่อนๆ เลยไม่มีคนให้ถามให้คุย กลุ่มนี้จะช่วย support นะครับ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยประสบความสำเร็จ บน eBay อย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยลงหนึ่งออกสองนะครับ อืม คนนี้ก็เป็นคนเก่านะครับ เรียนมา สามสี่ ปีละ แต่ลดลงไปแต่กินบุญเก่าก็ยังขายได้อยู่ แต่เริ่มออกของใหม่ของก็ออกเรื่อยๆเหมือนเดิมละนะครับ อ่ะ ต่อมาฮะ ชิ้นที่สองนะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ บวกค่าส่งอีก ห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ หกร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ค่าส่งอีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ เบ็ดเสร็จ แปดร้อย กว่าบาทนะ นี่ให้เห็นด้านหลังแล้วกันนะครับ อืม ลองเดาดู ก็ทำไมต้องขอเฉลยนะครับ การที่ได้เฉลยไปจะได้ชื่อของสินค้าได้ไอเดียนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะไป search Google ในเมืองไทยว่าเออมีที่ไหนหรือคุณไปตามหาตามแหล่งตามร้านอะไรพวกนี้เอารูปให้เขาดูนะครับ อ๋อมีน้องราคาเท่านี้อะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็สามารถที่จะมาทำราคาขายฝรั่งนะครับ หักค่าธรรมเนียมหักค่าขนส่งไปแล้วเนี่ยให้มันชัดเจนขึ้น แต่ถ้าคนไหนแบบถนัดคุ้นเคยอยู่แล้วเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยก็ได้นะฮะ แต่นี่พิเศษสำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ชิ้นแรกขอเฉลยได้ที่โค้ด เอ สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง พี สาม นะครับ ส่วนชิ้นที่สองที่เห็นด้านหลังของพระเครื่องนะครับ ชิ้นนี้ก็ เอ สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง แอล สี่ อย่าลืมขอเฉลยมาได้นะครับ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน eBay ผ่าน Amazon ลงทุนน้อยนะครับ แต่ได้ผลดีมีกลุ่ม support ตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด หากเพื่อนๆสนใจซื้อเวลาไม่ต้องการลองผิดลองถูกเองนะครับ สนใจเรียนก็ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ กดเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม ก็ได้ สแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ครับ ท้ายคลิปเหมือนทุกคลิปครับ ถ้าเกิดเจอเราบนเฟซฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ถ้าเจอเราบน YouTube ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็แค่ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละครับนะ ถือไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะ Subscribe กดกระดิ่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ